ข้างในนี่ นี่ไหม
เอ้ยเอ้ามันไปตำหยังมาวะ
เออ
เวลางานผมม่วงซ้ำนั่นก็ดีเบี้ยวอยู่บ่
เอาสบายดีพี่น้อง
ว้ายตัวมันสิรู้ออกละ
ห่วยมันสิตกแล้วเด้อาจารย์
โอ้ย
ตำหยังวะ
เอาตำหยังจนเบี้ยวเนาะ
ป้าบ่
เอานี่ละนายบ่ต้องเข้าไปได้ตามคนเดียว
เออเมียน โอ้ โอ้ยมันสิหลุดออกแล้วอาจารย์
มันเลี้ยงซะแล้วหัวหัวดันที่ต้องเรียนได้อะล่ะ
มันสิหลุดลงตกคุยลุยลงมาเทอร์โบมันเด้นั่น
ไปเกียรเกียรลูกนะไปเอาเอ็มลอยไหมกิน
<laughs> บ่ใส่ปลาเราขับรถไถ
เงินมึงเนี่ยล่ะนี่
เดี๋ยวไปซื้อเองนะไปซื้อกินเอง
บอดเบิ่ง
โอ้มันมันได้เขาเกตบ่บัก
อีใส่ ใส่ใส่ลูกพี่ใหญ่เกียรติ ปลาเราแล้วอิ่มแห้งเหรอครับ แล้วอิ่มแห้งแล้วเอารถไถเราจอดไว้เลย
ไว้ซับเลยมันเฮ็ดเบิ่งเนี่ย
ปล่อยสับเปลือเมียนเลยเห็น
นี่ไปได้ไง
โอ้ยบางนี่เฮ็ดไหมอยู่บ่นี่
จังว่า
เฮ็ดไหมมันบ่ อันนั้นร้านเจ้า ดินมาไว้ให้อีก
เออเอาไว้หันละ
เออเอาไปนี่เต็มเต็มปุ๊บมันเหลือร้านจะมาตุ้มไว้หมองเจ้าที่ถมนี่นะ เออ
งานหลายแห้งครับงานหลายแห้งปลาเราเลยต้องจอดรถไถ
ไม่กูมาอันดันรถสับเปลือแล้วกูจะบิดแม่มตัวที่อยู่ ตัวถึงจุดว่าหันบ่
ซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้มันยากครับขนาดนาดินยังสิบ่ดินยังสิบ่หมดเนาะโอ้ หม้องเทมันหลายแห้ง เอาปลาเราขับรถสัปเหร่อครับสัปเหร่อใส่ปลาเรามื้อนี้เอา
เออ
มันสิแห้งขึ้นรถเฮาบ่เอา
มันขอโทษมันแข็งเกเรอยู่
<laughs> เอาลองเบิ่งลองเบิ่งอีหมูหรือจ่าโอ้ย มันสิหลุดแล้วนั่นน่ะ โอ้ งานมันก็ รถมันหลายครับพี่น้อง มันยากไปซุอย่างซุแนวแหละครับ ว่าสิพาปลาเราไปหากินทางหนองบัวสิคือบ่นี่ งานมันก็บ่ได้ว่าสิหลายครับทางพุ่นเขาก็พอมีเฮ็ดเรื่อยๆ แต่เราต้องเบิ่งความคุ้มค่าครับว่าเราสิคุ้มค่าไปบ่ แต่ว่าแกก็ว่าสิไปเด้ครับ เดี๋ยวให้นายหน้าหางานเบิ่งก่อนหาเทื่อมีก็พอไปก็จั่งไปครับ เพราะว่าไปแต่ละเทื่อค่าใช้จ่ายมันก็หลายครับแค่ค่ารถย้ายก็เป็นหมื่นแล้ว ทุกมื้อนี้คนก็บ่ค่อยมีเงินครับ มีหน้าดินแท้แท้ก็ยัง ยังสิบ่อยากหมดพี่น้องหม้องเท คนบ่ค่อยมีเงินครับ มัน มันแพงทุกอย่างที่ต้องซื้อครับ แต่ว่ามันถูกทุกอย่างที่ต้องขายครับพี่น้อง มันเป็นแบบใด แพงทุกอย่างครับซุมื้อนี้คันซื้อ บ่ว่าสิเป็นปุ๋ยเป็นหยังก็ทุกอย่างแพงครับ แต่ว่าอิหยังที่เราต้องขายเป็นมันเป็นข้าวเป็นอ้อยเป็นซั้นมันถูกพี่น้อง อื้อ คือจั่งหมูนี่ครับ ตอนนี้กำลังเป็นกระแสหมูแพงครับพี่น้อง แต่ว่าเจ้าของฟาร์มว่าขายกิโลละบ่จักบาท แต่ว่าพ่อค้าคือเอาไปขายแพง เราผู้บริโภคก็ซื้อแพงครับ อ๋อ สงสัยสิหมานครับมื้อนี้ <laughs> หมานตั่วมื้อนี้ดันดินได้หลายเนาะ
เออ แต่อันมองไปลงไว้สามสิบเที่ยวเฮ็ดทางสามชั่วโมงมาแล้วเนาะ
<laughs>
ย่างมันเลย
ได้ดันจักเที่ยวมื้อนี้ได้บ่ ห้าสิบเที่ยวบ่ คนบ่ค่อยมีเงินเนาะซุมื้อนี้บ่ค่อยเทดินปานใด
เดี๋ยวยุเดี๋ยวราคารถที่รถ
หม้องละห้ารถหกรถสิบรถ แต่ปากบ่อซุมื้อนี้เที่ยวละร้อยก็มีครับพี่น้อง เออ เฮ็ดได้จั่งใดวะซั้น เออ ท่อประปาเขาหัก เฮ้อ คันว่าแงกนี่น้ำย้อยโลด ป๋าเหลาว่ามีแล้วเดะนายว่าซั้น เที่ยวละร้อยเขาเจ้าก็เฮ็ดแล้วว่าซั้น เฮ็ดจั่งใดเราสิอยู่ได้ว่าซั้น ตาย บักม่วงน้อยเขาเจ้าหล่นหมด ร้อยสี่สิบก็ว่าถูกแล้วครับ เที่ยวละร้อยสิบบาทร้อยยี่สิบเขาก็เฮ็ด
พุทธนานั้นก็โทษมึงมันแข็ง
<laughs> คอนโซลมันแข็ง รถเจ้าของจอดไว้อยู่บ่ครับ บ่เอามาดันดินเดะ ใช้สัปเหร่อเฉย
มองกันนะ
เออ ใช้สมอง
เฮ็ดเฮ็ดงานเฮ็ดทางโดนแน่
มีแต่หม้องเฮ็ดยากยากนะแกเลยบ่ <laughs> มีแต่หม้องเฮ็ดยากแกบ่เอารถแกมาเดะ
มองง่ายๆนี่มันไม่ได้ยินเสียงหรอก
เออ หม้องง่ายง่ายสัปเหร่อบ่เคยเอิ้นจักเที่ย
ไปฟังมันเถอะบอกว่ามันเบาได้หลายกูได้
<laughs>
แต่รถกูทำมันแล้วเลยได้ปั่น
แหน่ บัดเว้าไปจั่งซั้นอีก <laughs> มันสิเป็นจั่งใดพี่น้องงานดินนี่ หมู่เจ้าเบิ่งเอาเด้อ เออ ซุมื้อนี้ ป๋าเหลาก็สิหมดงานเฮ็ดล่ะ เจ้าเบิ่ง เทหม้องละสามหม้องละห้าจั่งซี้ตาย สิไปเฮ็ดหยังต่อบัดนี้หว่านแหเท่านั้นตั่ว
เอาไงเอ็มร้อยเอ็มร้อย มาสิกินอยู่พี่
เฮ็ดสิได้พาป๋าเหลาไปหาเหมาหว่านแหล่ะ สัปเหร่อดันดินแล้วนี่สิเฮ็ดหยังต่อบัดนี้ บ่รู้ <laughs> หาสูบสาวะเรา
คืออยู่
บ่มีผู้สิพาไปวะป๋าเหลาก็บ่ว่างว่ะ เดี๋ยวให้แกแล้วงานดินก่อน หาสูบสระเผาปลากินอยู่นาพู้นแหมสำบายเรา หมดเวียกหมดงานสิเฮ็ดล่ะ งานดินก็พอปานนั้นล่ะพี่น้อง มันสิได้อีกพอเดือนบ่นี่คันหมด
ญาติบ้านนั่นว่าท่าเล็บแดงน้ำหมู คุมนี่ก็ท่าเล็บแดงแค่วสุขุมตายสองสามศพติดกันนั่นล่ะ
ฮึ อย่าว่า
แบบว่ามีสาเหตุเนาะ
จะไปยังไงต่อธุรกิจดินทุกวันนี้ครับ รถมันหลายพี่น้อง ราคาก็ถูก ตัดกันลงแหน่ น้ำมันก็แพง ชาวบ้านก็บ่ค่อยมีเงิน ขายข้าวก็บ่พอใช้หนี้ค่ารถเกี่ยวพี่น้อง มันยากตั่ว ข้าวกิโลห้าบาทจั่งซี้ ใส่เกียร์บ่เข้าแล้วบัด ดัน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  เบิ่งรถเจ้าของมีบ่เอามาดันไหม จอดไว้บ่เฉย
อันนั้นติดฮอดทั้งหน้าทั้งหลัง
<laughs> หม้องดันยากเดะเลาก็บ่มา <laughs> หว่างเช้านี่ข้าเอารถไป อั่น ถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ศูนย์อีซูซุกำลังมาครับ หว่างเช้ายังไปหว่างเกือบสิเที่ยงแล้วล่ะ เทื่อสิเสด็จออกจากบ่อนนอนได้ แล้วบ่ายสองครึ่ง <laughs> งงงงเฮ็ด สิเฮ็ดไปจั่งใดมาจั่งใด เดี๋ยวให้นายหน้าทางหนองบัวหางานไว้หลายหลายก่อนครับ อืม จั่งสิได้ไป จักสิได้ไปบ่ได้ไปดอก ทางบ้านเริ่มสิตันแล้วครับ งานรถดำนี่ งานรถแมคโครมันหลายครับ ราคาถูก แต่บางหม้องก็ได้ดีอยู่ครับ บางหม้องเพิ่นก็ยังได้ราคาดีอยู่ รถบ่ค่อยหลายราคาดี เอ้อ แถวบ้านเรานี่แข่งกันครับ แข่งกันแรง ตัดราคาให้เสียเบิดแล้วก็สิอยู่ยากกัน กอกน้ำกอกน้ำโอ้ เฮ้อเฮ้อเฮ้อโอ้บ่แม่นรถเจ้าของเฮ็ดไปทั่วเด้อ
ด้วย เออเลย
มันเป็นจั่งใด
กูดึงคนต้นมึงบ่ขึ้น แข็งเกเรอยู่เว้ย
บ่คือบ่
บ่บ่บ่เอาไปกินรถ
เออทิ่มรถ โอ้ยบ่บาปรถเขาหลาย
มึงมึงทอมันนี่ไปอย่างนี้ เออมึงมึงแต่ทอกับพ่อนี่วน
เออมันสิขาดแล้วเด้
อืม เราตีนเห็ดบ่ผู้ใดเห็ดให้มันบ่ เอ้า เอาไปจอดดูกูเลย
เออโอ้ยฮ้อนตัวล่ะ ก็ฮ้อนตัวเนาะเฮ็ดใหม่ๆ
เออมันก็แห้งดีเลยแต่ว่ามันอันนี้มัน คนต้นมันก็บ่เห็นมันอ่อนๆก่อนจะหน่อย
เฮ็ดจั่งใดซั้นมันจั่งสิอ่อน
<coughs> กูก็อ่อนเด้ล่ะ
เฮ็ดคือของแกแล้วปากเขามาเลยต่อขึ้นมา
โอ้
ขอบคุณครับพ่อ จ้า
ปาด
มาท่าน
<laughs>
ท่านดันนะท่านถือเลยเนาะ เออ
ปั่นพูดกันได้บ่
เออถือเลย อยากจะว่าเฮาอยากถือกันโตเฮ็ดงาน
เออ
มันรำคาญเดี๋ยวไปเว้าลง YouTube กับลูกพี่มึงอีก
เออ ไปบังไหนต่อเฮาบัดนี้ เขาไป
คุณแล้วแกจะไปกินบักสามสิบแล้วกูจะไปนำมึงกูตัวบัดนั้นนี่ อืม
สิไปเที่ยวของเจ้าของบ่บัดนี้
เออว่าแต่มันไปดันช่วยกันเขาบ่อยากดันเขาอย่างเขาบ่ได้เงิน
<laughs>
พุ่นน่ะเพิ่นมีศาสตร์ไปแต่นอนหยอกมันนั่งหยอกกันกับเมียเพิ่นได้ไปไถนา
โอ้รถไถพกสาดพร้อ้ม
โอ บ่ธรรมดาได้แกนี่
กะว่าไถไปง่วงนอนในปูสาดข้างโพนเลย
มันมันนี่แหละแม่นบ่ยามมึงดันไปเห็นบ่กูเห็นมึง ไถแต่แต่ปากปึ๊บแล้วมึงยกขึ้นบ่ได้ก็ไปหลุมโลด
อืม
เออ มันขึ้นได้มันแข็งเกเรอยู่เนาะ ตาไปจับเบิ่งว่านั่น
ผมลองอยู่เมื่อวานมันแข็งอยู่
เออ ขับบ่ได้ดอก
<coughs> รถเจ้าของมีบ่เอามาดันนี่มันเป็นแปลว่าจั่งใดฮึ มันต้องคิดแหน่อยู่เดะเนาะสัปเหร่อเนาะ
โอ้ย
<laughs> มันต้องคิดแหน่ล่ะเอ๊
มันธรรมดาแบ่งงานให้สัปเหร่อฮอดยามมันก็ไปเว้าเฮา
เป็นหยังเลาคือบ่เอามา <laughs>
ว่าหม่องยากหม่องง่าย นี่มันโล่งแล้วตัวนี้แล่นสอดพูดพุ่น
เออ
เฮ้ย โอ้ จากแล้วไปนี่เขาย่านอันเจ้าอันย่านเขาย่านว่ามันลงไปหาทาง เริ่มเริ่มกันมาพี่บ่
เริ่มก็ดันขึ้นมาหาแกนี่จักหน่อยก็ได้
นี่ดันดันมาใส่อันห้องน้ำใน
หลังห้องน้ำ
คุยมัน
โอเคครับผม เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ